สวัสดีครับที่นี่คือเมืองราชบุรี มีหมายตกปลาฟรีครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งครับ เส้นทางก็จะออกไปทางสวนผึ้งนะครับเส้นนี้ผ่านเป็นประจำมาดูครับ
เดี๋ยว ลุงบอสอากาศดีเขาจะไป แวะไอ้
ชมชมชมวิว
ชมอ่า
ชมอ่างเก็บน้ำพาน้องๆ
อ่างเก็บน้ำ
พาเพื่อนๆไปดูอ่าง
เขาเรียกอะไรนะห้วยอะไรนะ
ห้วยไม้เค็ง
ครับผม ก็ที่ตรงนี้สวยนะครับถ้าใครจะซื้อ ตัวนี้ถนนเป็นสี่เลน
เนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยห้วยไม้เต็งห้วยไม้เต็ง
อ่าไม่ตรงไปฮะ ตรงไปครับตรงไป
ไม่ไม่ไม่ตรงเนี้ยที่ที่ดินที่จะซื้อเนี่ยในตรงนี้
อ่า โซนนี้ก็แบ่งขายอยู่
เยอะมาก
ตรงนี้ทะลุทะลุไป นู่นลงไป ราชบุรีก็ได้ทะลุออกไปทางนู้นได้ มันจะมีอุทยานมี อ่าบ่อน้ำร้อนแต่เนี่ย เราตรงไปเนี่ยมันจะไปตันที่ห้วย
เนี่ยเนี่ยร้านอาหารของชาวบ้าน
เนี่ยขายครับ
เนี่ยมีที่ดินขายสองงาน
อันนี้ แปลงนี้สองงานเนี่ยถ้าสร้างบ้านก็สวยฮะนี่
ติดวัด
ด้านนี้ก็มีคนซื้ออยู่แล้วแหละ
ครับผมติดวัด วัดห้วยไม้เต็ง
ครับแถวนี้มีโฉนดมาไม่ครับเข้าไปเลยครับ
ไหว้ไหม
มีวัดห้วยไม้เต็งครับ เขาเดี๋ยวนี้ลุงออสเห็นวัดไม่ค่อยได้ครับ
เขาน้องเขา
เห็นวัดในกราบเห็นพ่อหลวงพ่อในชวนขึ้นรถแล้วครับ
เจ้าของช่องเขาพา
ครับผม
เข้าแต่วัดจนติด
ฮะนี่ฮะ มันมีอร่อยวารีอะไรอีกร้านอาหารฮะ ที่นี่มันตกปลาได้อะไรได้นี่ห้วยเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับ เราขับรถลงไปได้เลย ตรงนี้นะฮะ นี่ ครับ ไม่รู้ใครมาทำอีเวนต์อยู่ฮะนี่
เยอะ ตกปลา
น้ำน้อยครับ
น้ำลงอย่างนี้แหละมาตกปลา
ลง น้อยน้อยบางบางปีลงเป็นลึกกว่านี้ น้อยครับ เป็นอ่าที่ที่ใช้ ทำประปาฮะที่เนี่ย เดี๋ยวเราจะลงไปริมริมใกล้ๆ
ไม่เราจะหาทำเล ของเราต่างหาก
นี่ครับวนดูครับ ที่นี่ก็เป็นหมายตกปลาฮะกว้างแล้วแต่จะไปเลือกเอา ไม่ต้องเสียตังค์ครับ นี่เพื่อนๆเขาก็มาจอดตกปลา ช่วงนี้อากาศดี เลือกเอาตามสบาย ใครชอบจุดไหนมีเรือก็เอาลงได้มัน มันแทบจะเป็นพื้นแบบ พื้นแน่นฮะพื้นลูกรัง เอาเรือลงได้เลย มันจะไม่กว้างมากหรอกกรมประมงเขาอยู่ฝั่งนู้นที่ผมไปซื้อปลาเขา ฝั่งนู้นเป็นของกรมประมง เนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ อากาศดีเลยช่วงนี้ ไม่รู้ได้กันหรือเปล่านะครับ ที่นี่ก็เป็นหมายที่ดีนะครับ อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะหมายที่นี่ ตก ฟรีกันครับไม่ต้องเสียสตงสตังอะไรกันครับ นี่ครับ เห็นเพื่อนเขา
ต่างก็มีความสุขตามอัธยาศัยครับ โอ้โห อิจฉาสิครับ
วนไปทางนู้นครับวนไปทางนู้น ไปดูครับรอบๆคือแต่ละคนก็หมายไว้ระยะห่างกันพอสมควร
พวกนี้มันอยู่แบบถาวร
อันนี้เขาอยู่เป็นแคมป์กลางเต็นท์เลย
เป็นมีเก้าอี้
ใคร ปีใหม่ใครไม่มีไปที่ไหนก็ผมว่าก็เหมาะนะครับ
อากาศเย็น
อากาศเย็นสบายช่วงนี้ฮะ ได้ไม่ได้ก็ไปซื้อที่ตลาด
มาพัก แล้วก็ไปซื้อจากตลาดได้
โอเคครับเพื่อนๆหมายที่นี่ดีมากครับ ใครชอบก็มาเลยครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำเขาก็มี ขายลูกชิ้นขายอาหารตามสั่งนะครับ บรรดาป้าๆเขาก็ เนี่ยฮะ อาหารตามสั่งก็หิวก็ขึ้นมากินที่นี่ถ้ายังไม่ได้ปลานะถ้าไม่ได้พกอะไรมา
โอเคครับเพื่อนๆทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับเพื่อนๆบ๊ายบาย